我们是不够看喏，等下有他喏。
จอไดกิปะโดตาเก จอไดกิปะโดตาเก อาแวโอเลิกแม่งห้องสอน จอไดกิปะโดตาเก จอไดกิปะโดตาเก อาแวโอเลิกแม่ห้องสอน จอไดกิปะโดตาเก จอไดกิปะโดตาเก อาแวโอเลแม่โฮซอ จอไดกิปะโดตาเก จอไดกิปะโดตาเก อาแวโอเลแม่โฮซอ
ใครที่ชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ